สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Allailovee อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปบอกพิกัดน้องโปสเตอร์ที่เราแปะอยู่ตรงผนังห้องของเรานะคะ ว่ามาจากที่ไหนบ้างหรือว่าร้านไหน เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีเหมือนกันเนี่ยก็ไป ตามกันได้ตามพิกัดที่เราบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะรวมไว้ในคลิปนี้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยนะคะ ว่าเราใช้อะไรติดผนังใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกาวดินน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆก้อนเหมือนดินน้ำมันปกติเลยทุกคน แต่ว่าเป็นก้อนสีขาวๆนะคะ แล้วเราก็จะมาติดที่ด้านหลังโปสเตอร์อย่างนี้นะคะ ข้อแนะนำก็คือเราอยากให้ทุกคนนะหาซองพลาสติกมาใส่ตรงโปสเตอร์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาติดแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนะทุกคน แล้วก็ไอ้กาวดินน้ำมันตัวนี้เวลาไปติดกับกำแพงนะคะ มันก็จะไม่ทำให้กำแพงเป็นรอยหรือว่า หลุดเสียหายอะไรใดๆนะคะ ทุกคน นี่ เราจะติดให้ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่ามันสามารถติดได้หลายพื้นผิวด้วยนะ แต่เราก็ยังไม่เคยลองนอกจากติดกระดาษ กาวดินน้ำมันอันนี้ก็ทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าจะซื้อผ่านออนไลน์ Shopee Lazada เราก็ว่าน่าจะมีเหมือนกัน แล้วก็ขออภัยที่เราไม่ได้ถ่ายรูปแบบซองมา เพราะว่าเราใช้แล้วมันเหลือแบบน้อยๆมากจริงๆอะทุกคน นี่มันก็จะมีแล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็หลายราคาให้ทุกคนเลือกนะคะ แล้วแต่ว่าใครสนใจราคาไหนยี่ห้อไหนนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่มุมแรกเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุม จะเห็นได้ว่าเราจะจัดมุมนี้แบบเป็นแบบสีสันสดใสนิดนึง มีโปสเตอร์อันนี้ของ NCT Dream นะคะ เป็น fan art ของคุณคนนึงที่เขาวาดไว้แล้วเรารู้สึกชอบมากตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยอะแล้วเราก็เลยซื้อมานะคะ เป็นขนาด A3 นะคะ สามารถแปะได้แบบใหญ่จุใจไปเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะ ที่เป็นปฏิทินของ aespa นะคะ เป็นSeason Greeting ปี 2022 นะคะ เราก็เอามาใส่กรอบ กรอบตัวนี้ก็เป็นกรอบจากอีเกียนะคะ ที่เราซื้อมาใส่แล้วมันดูแบบสวยขึ้นเยอะมากเลยทุกคน นะคะ เอามาติดมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบเก็บของของเรานะคะ มีตู้เก็บของ มีของจุกจิกมากมาย มีน้องตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ จากร้าน Daddy นะคะ นี่เป็น โปสการ์ดขนาด A6 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเราจำได้ว่าร้านเขาเซลล์2ลายนี้อยู่ตกแผ่นละ 20 บาทเองทุกคน ซึ่งมันถูกมากแล้วก็เลยได้น้องมาติดตรงนี้นะคะ 2 แผ่น ถัดมาจะเป็นฝั่งโต๊ะทำงานเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะมีโป๊สเยอะแยะมากมายที่ติดอยู่บนผนังนะคนเดี๋ยวเราเริ่มไปทีละอันเลยแล้วกัน อันนี้นะคะโปสเตอร์น้องหมี5ตัวนี้ได้มาใหม่ล่าสุดเลย แล้วเราเพิ่งเอามาติดเลยนะคะ จากร้าน Stick with Me Forever นะคะนี่เขาจะขายเป็นเซตนะทุกคนมันจะมีโปสเตอร์อันใหญ่อันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอันเล็ก A4 แล้วก็มีไซส์เล็กจิ๋วอันนี้นะคะ นี่ขายเป็นเซตน่าจะเซตละประมาณ150นะทุกคน เราก็เลยได้ติดมาเลยทั้ง3แผ่นนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จากร้าน Stick with Me Forever เหมือนกันนะคะ เป็นการ์ดวันเกิดที่จะแบบเขียนได้นะคะทุกคน นี่ เราชอบมาก อันนี้ก็เป็นไซส์ A3 นะคะ แล้วก็เป็นไซส์ A4 แล้วก็อันเล็กจิ๋วไม่รู้ว่าเป็นไซส์อะไรนะคะทุกคน แต่ว่าน่ารักมาก ถัดมาจะเป็นโป๊สผีเสื้อนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันเลยทุกคนมาจากร้านเดียวกันกับน้องหมีเมื่อกี้นะคะ Stick with me forever อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบโดนถามมาเยอะมากเวลาลงรูปใน IG นะคะ ก็นี่เลยเป็นขนาด A4 นะคะ เราซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ยังติดอยู่ตรงทุกวันนี้เพราะว่าเราชอบมากจริงๆมันสวยนะคะ
อันนี้ก็เป็น fan art NCT อีกแล้วนะคะ ของคุณคนนี้เนี่ยเขาวาดได้แบบน่ารักมาก แล้วก็ลายเส้นสีสันคือแบบสดใสสุดๆ เราซื้อมาแบบหลายหลายภาพมาก นี่เป็นขนาด A6 นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เราชอบเอามาติดบนโต๊ะเหมือนกัน
อันนี้จากร้าน bringhome the Bacon นะคะ จะเป็น อีกร้านหนึ่งที่แบบเขามีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเยอะมากทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นโป๊สที่เรามีจากร้านเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันที่มาคู่กับน้องกระป๋องที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็นน้องกระป๋อง เป็นสปาเกตตี้ มักกะโรนี แล้วก็ซุปเห็ดนะคะ เป็นแบบ คออาหารที่เขาเอามาใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด A5 นะคะทุกคนซึ่งน่ารักมากนี่ มีอันนี้ด้วยเป็นคอคริสต์มาสนะคะนี่ โปสเตอร์ลาลาแลนด์อันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบรู้สึกเห็นแล้วก็แบบชอบมากนะคะ เป็นลายเส้นที่แบบสวยดีไม่เหมือนใครนะทุกคน แต่ว่าเราไม่แน่ใจเจ้าของแบรนด์นะคะว่า คือว่าเขาชื่อว่าอะไร แต่ว่าเราซื้อมาจากร้าน I Found Something Good นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เขารวบรวมพวก งานศิลปะอะไรพวกนี้ไว้แบบขายในที่เดียวกัน แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้ รู้ว่าแบบคนที่วาดจริงๆเขาชื่ออะไรนะคะ ตัวนี้ก็จะน่ารักสีสดใสมากนะคะ จากร้าน The Pie in the Sky นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ขนาด A5 นะคะ แล้วก็มีแผ่นจิ๋วแบบนี้เราก็ชอบนะคะ ลายเส้นเขาแบบ น่ารักมาก อันนี้มี2ด้านด้วยทุกคน
ก็ตัวนี้ที่เราย้ายน้องมาติดอยู่ตรงอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ มา ใกล้ๆตู้เสื้อผ้าอันนี้ก็จะมาจากร้าน I Found Something Good นะคะ เป็นป้ายแบบว่าเหมือนกับฟีลให้กำลังใจนิดหน่อยว่าเราอะดีที่สุดแล้วเราดีพอแล้วอะไรนี้นะคะ ก็อันนี้จากร้าน missyp นะคะ เป็นขนาด A5 นะคะ ก็เอาน้องมาติดคู่กันแบบนี้
เราเป็นคนที่สะสมพวกโปสการ์ดโปสเตอร์อย่างนี้เยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย อย่างอันนี้คืออันที่แบบเราไม่ได้เอามาติดในห้องนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในกล่องแบบนี้ ซึ่งมันเยอะมากจริงๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดนี้ได้ยังไงทุกคนนี่ คือแบบ oh my god
นะคะคลิปบอกพิกัดโปสเตอร์ในวันนี้นะคะ หวังว่าถ้าใครชอบตัวไหนก็จะไปซื้อตามกันได้นะคะนี่ แล้วก็ถ้าใครอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมที่เราไม่ได้พูดในคลิปเนี่ยหรือว่าอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะถามมาใน IG Direct ก็ได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบเหมือนเคยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปถัดไปค่ะ